สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็จะพามารีวิว เครื่องตัดหญ้า Mitsubishi T200 นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเครื่อง 2 จังหวะนะครับ 2 จังหวะจะต้องเติม 2 ทีด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ น้ำมันถังน้ำมันนี้จุประมาณ 1 ลิตรนะครับ ใส่ 2 ทีประมาณ 2 ฝานะครับ อย่าใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวใส่เยอะมันเครื่องมันจะน็อกนะครับ ใส่เยอะก็ไม่ดีนะครับ ใส่น้อยก็ไม่ดีนะครับ ใส่น้อยลูกสูบก็จะติด ถ้าใส่เยอะเกินไปก็เร่งไม่ขึ้นนะครับ 2 ทีเยอะไปก็เร่งไม่ขึ้นนะครับจะเป็นคันสตาร์ทนะครับ อันนี้จะเป็นเปิดปิดน้ำมันนะครับ อันนี้ปิดนะครับ ถ้าเปิดจะเลื่อนลงนะครับ เปิดน้ำมันจะเลื่อนลงนี้นะครับ ปิดไว้นะครับ อันนี้ปิดนะครับ อันนี้จะเป็นโช้คนะครับ ดึงขึ้นนะครับ ถ้าเครื่องไม่ค่อยติดนะครับ ตอนเช้า ดึงโช้คขึ้นนะครับ ถ้าติดแล้วก็เอาลงครับโช้ค อันนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ปิดเปิด เปิดแล้วก็สตาร์ทนะครับ จะเป็นคันเร่งนะครับ ซื้อมามือสองนะก็ภาพเก่านะ อันนี้คันเร่งนะครับ นี่ก็ใบมีดนะครับ ธรรมดานะครับ นี่ก็บังหญ้ากระเด็นนะครับกำบังครับ อันนี้ก็คันยาวประมาณ 1.50 เมตรนะครับ การเติมน้ำมันก็เติมได้ทั้งสองน้ำมันละสองทั้งแก๊สโซฮอล์แล้วก็เบนซินครับ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมเติม 2 ทีนะครับ รุ่นนี้ครับเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเครื่อง 2 จังหวะนะครับ ต้องเติม 2 ทีนะครับ Mitsubishi T200 นะครับ Made in Japan นะครับ เติมได้ทั้ง แก๊สโซฮอล์91นะอันนี้91จะเป็นสีเขียวนะครับ แก๊สโซฮอล์95นะครับจะเป็นสี แดงๆนะครับส้มๆนะครับ อันนี้เติมผสมน้ำมัน2ทีมาแล้วนะครับ ขวดนี้ใส่2ฝานะครับ ขวดละ2ฝานะครับ ขวดนี้ก็2ฝานะครับถ้าเต็มนะครับ อันนี้ผมใช้ไปแล้วนะครับอันนี้ก็เลยเหลือน้อยนะครับ เต็มก็ประมาณคอขวดนี่ครับ ใส่2ฝานะครับอันนี้ก็ น้ำมันถึงเบนซินถึงคอขวดนะครับใส่2ฝานะครับ อันนี้ผมใช้ ไปแล้วก็เลยไม่เต็มนะครับ เติมน้ำมันก่อนนะครับค่อยไป ตัดหญ้านะครับ แค่91แต่ละร้านมันขายไม่เหมือนกันนะครับก็เลยซื้อมา2อย่างครับอีกร้านหนึ่งขาย91อีกร้านหนึ่งขาย95นะครับก็เลย ซื้อมา2อย่างนะครับ จริงๆก็จะหาแก๊ส95นะครับ แต่อีกร้านหนึ่งมันขาย91นะครับก็เลยซื้อมานะครับ ถ้ามีกลวยก็ดีนะครับอันนี้ไม่มีกลวย เติม ผสมกันได้นะครับ ล้นเลยครับ ปิดฝาครับ ปิดให้แน่นๆนะครับเดี๋ยวหล่น เวลาตัดหญ้าก็อย่าลืมใส่แว่นตาด้วยนะครับ ป้องกัน เศษไม้กระเด็นเข้าตานะครับ ป้องกันถ้าเป็นหน้ากากใหญ่ๆก็ยิ่งดีนะครับ ป้องกันดีกว่านี้นะครับ ก่อนตัดก็อย่าลืมรับใบมีดนะครับ อันนี้เป็นหินนะครับ หินที่ใช้รับมีดนะครับ ก็รับได้เหมือนกันนะครับ หรือจะมีตะไบก็แล้วแต่นะครับ ขัดนี้ครับ ขัดใบนะครับ ขัดทั้งสองข้างนะครับ ขัดจนมันคมนะครับ ใครมีตะไบก็ใช้ตะไบนะครับ อันนี้หินรับมีดนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ จากนั้นเราก็มาสตาร์ทนะครับ อันดับแรกก็อย่าลืมเปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เปิดสวิตช์ก่อนนะครับ จะมี on off นะครับ on นะครับ ค่อยมา ดึงคันสตาร์ทนะครับ อย่าลืมเปิดน้ำมันนะครับ เปิดน้ำมันก็เอาลงนะครับ ถ้าจะปิดก็เอาขึ้นนะครับ หมุนขึ้นนะครับ เป็นอย่างนี้นะอันนี้คือปิดนะครับ เราจะสตาร์ทก็เอาลงนะครับ นี้จะเป็นโช้คนะครับ ใช้กรณีที่ สตาร์ทไม่ค่อยติดนะครับ ก็ดึงขึ้นนะครับ จะมาลองสตาร์ทเลยนะครับ ดึงคันเร่งเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ ฝาปิดง่ายครับ ผมขออนุญาตไปตัด หญ้าก่อนนะครับ ใครมีข้อสงสัยเรื่อง เครื่องตัดหญ้า Mitsubishi T200 ก็ฝากข้อความไว้ได้ด้านล่างนะครับ ตัดหญ้าก่อนนะครับ บ๊ายบาย ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือคันเร่งนะครับ คันเร่ง เร่งนะครับ ตัดมือเดียวอาจไม่ถนัดนะครับ มือหนึ่งจับมือถือนะครับ ก็ตัดดีนะครับ กับเครื่องตัดหญ้า Mitsubishi T200 นะครับ หญ้าแข็งนะครับ ก็ถือว่าใช้ดีนะครับทุกคน ผมขอจบ รีวิวเครื่องตัดหญ้า Mitsubishi T200 นะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ